อันนี้เป็นอาหารคริสต์มาสนะจ๊ะ ก็จะมีลิปแปะ ตามเลยเลยจ้ะ นี่ก็จะเป็นซอสเซจ ก็จะเป็นซอส เราจะกินกับเนาะค่ะเนาะ นี่ มื้อนี้ก็กินกันแค่นี้จ้า เพราะว่าเรากินครอบครัวเราเนาะจ้ะเนาะ
Jeg står dem og
ครอบครัวใครครอบครัวมันจ้ะ
Derfor det er sånn skei der, August.
Pappa, kan du skjære den inn til litt ut, da?
Ja da.
Eller, eller kan jeg gjøre det? Jeg tror jeg kan gjøre det.
Jeg må stikke kaffen oppi og prøve da, vet du.
Så er det like lang.
Nei, jeg laga den litt annerledes. Brunsaus. Christmas. Det er tre forskjellige pølser her, jeg må bare smake på dem. Kattene er glad i pølse, dem også.
ตัวนี้ไม่เกิน
Bare ta med fingrene, det smaker bra, det også. Eller smak.
Er det kaffekopp og god jul også?
Ja, det blir det. This sauce from mm. Smak sånn, da.
Hva er det?
God jul.
God jul,
Fem minutter for tidlig, bare.
God jul.
God jul.
สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสพี่น้องเฮาเมื่อสุขสุขคนนะคะเนาะทักทายกันนะคะ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็อีกจักหน่อยก็จะเป็นปีใหม่แล้วค่ะเนาะติดตามกันมานะคะนะคะ ส่วนปีนี้เนาะค่ะ เอ่อ ครอบครัวตีก็จะกินเฉพาะครอบครัวเจ้าของเนาะ แล้วก็ลูกชายพ่อใหญ่ อ่า บ่ได้มากินนำค่ะ ปีนี้เพิ่นก็ เอ่อ แยกตัวไปกินกับทางครอบครัวแม่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปีใหม่เพิ่นก็จะมาทางนี้ค่ะ ก็คือจะแบ่งนะคะ แบ่งคริสต์มาสถ้าเพิ่นมานี่ก็สิไปปีใหม่ทางพู้นเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นไปทางพู้นคริสต์มาสปีใหม่เพิ่นจะมาทางนี้เนาะค่ะ จะแบ่งกันมาเนาะนะคะ ก็ได้เห็นภาพบรรยากาศกินข้าวไปก่อนหน้านี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ เอ่อ ช่วง เอ่อ เปิดของขวัญนะคะ ติ๊กก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ส่งของขวัญมาให้เนาะค่ะ ของขวัญเด็กน้อยนะคะ คุณลุงคุณป้าเนาะค่ะ ที่ยังบ่ได้เอ่ยถึงเนาะ
เนาะค่ะเนาะ
พอดีว่าพ่อใหญ่เลา เลารู้สึกเจ็บท้องนะคะ ก็ให้เลาไป อ่า นอนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันสิ มันสิได้แบบว่าผ่อนคลายเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าเลานั่งนะคะ มันสิยู้เนาะค่ะ ก็เลย เอ่อ ให้เลาไปนอนเนาะค่ะ ก็นอนอยู่นี่ล่ะ นอนในโซฟานี่ล่ะค่ะ นอนก็เล็กน้อยก็แกะกล่องไป ติ๊กก็เลยว่ามันเป็นภาพที่บ่ <coughs> บ่เป็นตาเบิ่งเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายออกมาให้เบิ่งนะจ๊ะ นั่นล่ะค่ะ เด็กน้อยก็แฮปปีดีนะคะสำหรับของขวัญปีนี้เนาะ เพราะว่าเป็นของขวัญที่เพิ่นอยากได้กันอยู่แล้วนะคะคลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะ
ก็สำหรับ
ติ๊กก็ต้องขอตัวลาพี่น้องเราไปก่อนแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็มาทักทายกันขอบคุณแล้วก็สวัสดีวันคริสต์มาสวันแห่งครอบครัวนำกันนะคะเนาะ คลิปนี้ติ๊กลาไปก่อนแล้วเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมคือเก่าค่ะ ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ อยู่ดีมีแรงเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย